สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน B-USALPHA ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิดบัวหลวง US Alpha ตัวย่อ B-USALPHA เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ เป็นประเภท Feeder Fund ป้องเงินลงทุนเข้าไปในกองทุนต่างประเทศเพียงกองเดียว นโยบายการลงทุนนะครับ กองทุนลงทุนในหน่วยลงทุนของ JP Morgan Fund US Growth Fund เป็นกองทุนหลักนะครับ โดยลงทุนไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV JP Morgan Fund US Growth Fund นะครับ เป็นกองทุนที่ มุ่งหาผลตอบแทนในระยะยาว ลงทุนในหุ้นที่มีแนวโน้มเติบโต Growth Style สัดส่วนการลงทุนของกองทุนหลักนะครับ ลงทุนในเทคโนโลยี 38.8% Consumer Discretionary 17.3% Industrial 15.3% Healthcare 9.4% Financial 8.4% Consumer Staple 3.8% Basic Material 1.5% Real Estate 1.1% Telecommunication 0.2% Energy 0.1% Cash 4.1% ไปดูหน้าหุ้นที่กองทุนเข้าถือนะครับ Alphabet บริษัทแม่ของ Google นะครับ 6% Apple 5.8% Microsoft 4.7% Facebook 4.6% PayPal 3.4% Amazon 3.2% เป็นต้น ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนรวมนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV รวมอยู่ที่ 1.4124% นะครับ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าซื้อขายนะครับ ค่าธรรมเนียมการขายในช่วง IPO 0.75% หลัง IPO 1.5% ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนนะครับ ปัจจุบันไม่เรียกเก็บ ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนนะครับ กรณีเป็นกองทุนต้นทาง ไม่มีนะครับ กรณีเป็นต้นทุนเป็นกองทุนปลายทางคิดที่ 1.5% กองทุน B-USALPHA กองทุนเปิดบัวหลวง US Alpha มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 การป้องกันความเสี่ยงค่าเงินตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรก 500 บาท ขั้นต่ำของการซื้อครั้งถัดไป 500 บาท นโยบายการจ่ายปันผล จ่ายไม่เกินปีละ 4 ครั้ง หรือตามที่บริษัทจัดการเห็นสมควร ค่าธรรมเนียมการขายในช่วง IPO 0.75% หลัง IPO 1.5% ทำการ IPO วันที่ 17-24 สิงหาคม 2564 ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองคิดที่ 0.4124% ต่อปีของ NAV มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนไม่กำหนด ยอดคงเหลือขั้นต่ำไม่กำหนด วันรับเงินค่าขายคืน T+5 สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถ Download หนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้จากรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ